ทักทายสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลงนาอีกวันเนาะเมื่อวานนี้ได้ปล่อยน้ำยังไม่ได้พ่นข้าวเด้อนะคะ ก็จะเอาอุปกรณ์มาเขี่ยให้เป็นร่องน้ำไหลค่ะเพื่อนๆนะคะ ให้น้ำมันไหลลง สะดวกสะดวกค่ะ โอ้แมงดา มีแมงดาด้วยโอ้ย อันนี้น่าจะเป็นแมงดาโดนรถไถเหยียบแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะวางไว้นี่ก่อน ก็ทำให้ร่องระบายน้ำมันไหลไวนะข้าวจะได้ไม่เปื่อยค่ะนะคะ ให้น้ำไหลดีๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงกลางก็ทำเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตรงกลางก็ทำเหมือนกันค่ะตรงกลาง แล้วก็เขี่ยเหมือนกันค่ะเพราะว่า เวลาเราหว่านข้าวข้าวจะได้ ไม่เน่าเนาะ ไม่เน่าไม่เปื่อย ทำไปเด้อเพื่อนๆนะคะตอนนี้ ต้องเขี่ยก่อนหว่านข้าวค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องมาเขี่ยให้น้ำไหลออกหมดนะคะเพื่อนๆ ข้าวจะได้ไม่เน่าจ้า ก็ต้องเขี่ยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ต้องให้น้ำมันไหลออกนะคะ ไม่ให้มันขัง ตรงนู้นก็จะทำเหมือนกันนะคะ ให้มันไหล เพราะเรามีร่องน้ำอยู่แล้วนะคะ ให้น้ำมันไหลลงร่องลงรูนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะ ก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆนี่แหละนะคะ ข้าวจะได้ไม่เน่าค่ะ ข้าวจะได้งอกเต็มที่ แต่ก็คงจะมาดูแลอยู่นะคะ ในช่วงที่ตรงไหนที่น้ำมันยังเลอะๆอยู่นะคะ ก็นี่คือวิธีการทำนาตมเด้อนะคะ ลำบากหน่อยต้องดูแล ไม่เหมือนนาฝุ่นนะคะ นาฝุ่นนี่ก็คือกลบแล้วก็ทิ้งไว้เลย รอฝนลงรอข้าวงอกอย่างเดียว ถ้าดินชุ่มชื้นข้าวก็งอกค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ